เด็ดดี หากเจ้ายอมบอกว่าเจียซุ่นอยู่ที่ไหนข้าไม่เพียงแต่จะช่วยรักษาโรคให้เจ้า แถมยังจะถ่ายทอดวิชาให้เจ้าอีกด้วยนะตกลงไหม
พ่อแม่ของข้ายอมตายแต่ไม่ยอมบอกที่อยู่ของพ่อบุญธรรมของข้ากับใครนะ ถ้าคิดว่าข้าจะหักหลังพ่อบุญธรรมหักหลังพ่อแม่ตัวเองเหรอ
ใจเด็ดดีนี่ ดูท่าไม่ว่าข้าจะพูดยังไงเจ้าคงไม่ยอมบอกข้าว่าเจียซุ่นอยู่ไหนใช่ไหม
ท่านรู้ก็ดีแล้วล่ะ
วิเศษ ใจเด็ดจริงๆงั้นข้าจะพาเจ้ากลับเกาะงูศักดิ์ข้าทรมานเจ้าไปเรื่อยๆจะดูสิว่าเจ้าจะทนได้สักกี่น้ำกันไป
ข้าไม่ไปนะข้าไม่ไปกับท่านข้าไม่ไปอ่ะข้าไม่ไป
มาได้ไป
แม่เฒ่ากิมหวยอย่ารังแกเด็กจะได้ไหม
ทำไมเจ้ายังไม่ตายอีก เรื่องของข้าจะถือดีอะไรมาแซด้วยฮะ เข้ามานี่สิ ไม้ข้าดูหน่อยว่าทำไมเจ้าถึงไม่ตาย เข้ามาสิ
เหี่ยวผู ทำไมถึงได้ขี้ขลาดแบบนั้น
อลิ
อาจารย์ ทำไมเจ้าถึงยังไม่ตายอีก ยายแก่นั่น ให้เจ้าเข้าไปให้นางดู เจ้าก็เดินเข้าไปให้นางดูสิอย่าทำเสียชื่อง้อใบเรา เข้าไปสิ ค่ะ
ไม่ต้องแล้ว ข้าไม่มีความแค้นอะไรกับง้อใบ ข้าไม่ถือสาพวกเจ้าก็ได้
เจ้าไม่ถือแต่ข้าถือ แม่เฒ่ากิมหวย เจ้าไม่อยู่เสพสุขที่เกาะของเจ้า กลับมาก่อเรื่องที่นี่ ซ้ำยังปลอมรหัสขอความช่วยเหลือสำนักข้าคิดหรือว่าข้าจะปล่อยเจ้าไป
คนที่ต้องการคิดบัญชีกับข้ามีมากมายเพิ่มง้อใบอีกก็ไม่เห็นเป็นไร
คุยโวดีนัก ดี ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไม้เท้าของเจ้าจะเก่งเหมือนปากเจ้าหรือเปล่า
ตอนนั้นก๊วยเสียงก่อตั้งสำนักง้อใบจนโด่งดังไปทั่ว วันนี้ตกทอดมาถึงรุ่นเจ้า ข้าอยากรู้นะจะเหลือดีอยู่สักกี่ท่า
ต่อให้เหลือแค่ท่าเดียว ข้าก็ไม่ทำขายหน้าอาจารย์หรอก
ดี เฮ้ย
นี่ปล่อยข้านะแขนข้าชาไปหมดแล้ว
ข้าไม่ปล่อย
เขาบอกให้ปล่อยไงเล่าอ๋อ
ไม่ปล่อย ดูสิเจ้าจะทำไมข้านี่นี่
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยนี่นะอ๋อ
อ้า
อ๋อ
นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ในมือเจ้าคือกระบี่อิงฟ้าที่เลื่องชื่อใช่ไหม
ตาดีนี่
สมเป็นกระบี่ที่ดี ได้ วันนี้ข้ายอมแพ้อลิไป เฮ้ย อาจารย์คะอาจารย์ยายแก่นั่นไม่รู้จักดีชั่วจริงๆเลย กล้ามาประมือกับท่านแบบนี้ ร่นหาที่จริงๆนะคะ
อาจารย์คะ
อาจารย์คะ อาจารย์
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ถึงข้าจะใช้กระบี่อิงฟ้าฟันไม้เท้าของยายเฒ่านั่นหัก แต่กำลังภายในของนางทำเอาข้าปั่นป่วนไปหมด เหี่ยวผู
โอ้ โอ้
ข้าแค่อยากจะช่วย แต่ข้าทายาไม่เป็น
ข้าทำเองก็ได้
คนที่ชื่ออาลีนั่นใจร้ายจังข่วนพี่ซาน่าเป็นรอยเลยอะ ยังเจ็บอยู่หรือเปล่าคะ พี่บากี้อาจารย์ท่านแม่น่ากลัวจังเลยอะ ท่านแม่ดูจะกลัวเขามากด้วย ข้าเป็นห่วงท่านแม่จัง
แต่ว่าท่านอาน่ะ บอกไม่ให้เจ้าแอบดูนางนี่นะ เอาอย่างนี้นะ ข้าจะไปดูท่านแม่เจ้าให้เองก็แล้วกัน
ข้าหลงนึกว่าเจ้าตายที่พักเหยี่ยวฟ้าไปแล้วข้าหลงเสียใจว่าข้าต้องเสียสิทธิ์ที่ดีไป แต่คิดไม่ถึงว่า เจ้ายังมีชีวิตอยู่อย่างดี ศิษย์นึกว่าศิษย์ที่ได้
ข้าจะไปรู้เรื่องเจ้าได้ยังไงล่ะข้าก็เหมือนอาจารย์นั่นแหละนึกว่าเจ้าตายไปแล้ว ที่ยังบอกอาจารย์ที่ตั้งป้ายวิญญาณให้เจ้าแล้วก็คอยจุดธูปให้เจ้าทุกวันเลยนะ
ข้าไม่สนว่าเจ้าหนีจากพักเหยี่ยวฟ้ามาได้ยังไง ข้าอยากรู้แค่ว่าในเมื่อเจ้ายังไม่ตายทำไมเจ้าไม่ยอมกลับสำนักเรา ข้าไม่มีหน้า กลับไปพบท่านอาจารย์ เป็นเพราะนางเด็กที่อยู่กับเจ้านั่นใช่ไหม นางเป็นลูกสาวศิษย์เองค่ะอาจารย์
เหี่ยวผู้ กฎของสำนักเราข้อที่3ห้ามประพฤติผิดในกาม เจ้าแอบไปมีลูกเช่นนี้ถือว่าทำผิดกฎ ที่อภัยให้ไม่ได้ก็คือ10 ปีมานี้เจ้าไม่ยอมกลับสำนักแปลว่าคิดทรยศสำนักเรานะ
พูดมาสิ ศิษย์สำนึกแล้ว
ต่อให้สำนึกก็ต้องรับโทษอยู่ดี โทษฐานทรยศคืออะไรจะลงมือเองเถอะ
ช้าก่อน
อาจารย์คะนี่เป็นกฎของสำนักนางทำผิดกฎนะคะ
ข้ามีเรื่องอยากถามนาง บอกข้ามาสิ ว่าใครเป็นพ่อของลูกเจ้า พูดความจริงมาห้ามปิดบังข้า
เอี้ยเซียว
ใครนะ
เอี้ยเซียวค่ะ
เอี้ยเซียว ทูตสายโทษช่วงของพวกพรรคมารเอี้ยเซียวอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ศิษย์พี่ของข้า ถูกเจ้ามารร้ายเอี้ยเซียวมันก่อกวนจนคลั่งตาย เอี้ยเซียวเอี้ยเซียว หลายปีมานี้ข้าเฝ้าตามหาเจ้าไม่หยุดหย่อน เหี่ยวผู้
ค่ะอาจารย์
เจ้าตกเป็นของมันปิดบังข้า นักแอบคลอดลูกทั้งหมดนี้ข้าจะยอมยกโทษให้ แต่เจ้าต้องทำงานให้ข้าอย่างหนึ่ง
อาจารย์โปรดบัญชาศิษย์จะขอทุ่มเทเต็มที่ค่ะอาจารย์
เจ้ารู้ใช่ไหม ว่าเอี้ยเซียวอยู่ที่ไหน
ศิษย์ทราบค่ะ
เจ้าจงไปฆ่ามันซะ ลบล้างความผิด
ไม่
เจ้าว่ายังไงนะไม่เหรอ
ไม่ว่าอาจารย์จะให้ข้าทำอะไร ข้าล้วนยินดีทำแต่ให้ข้าไปฆ่าเขา ข้าทำไม่ได้ค่ะอาจารย์
กี่เหี่ยวพุ
ไม่ว่าใครจะกล่าวหาเขาว่ายังไงก็ตาม แต่สำหรับข้าแล้ว เขาเป็นคนดีมีน้ำใจ ไม่มีเขา ข้าก็คงตายไปนานแล้ว ไม่มีเขากระบี่อิงฟ้าของท่าน
เฮียวผู้ อาจารย์อุตส่าห์ไม่ถือสายอมให้โอกาสเจ้าแล้วทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ล่ะ ต่อให้สำนักเราไม่เคยมีความแค้นส่วนตัวกับเขา แต่พวกมารล้วนเป็นภัยของยุทธภพนะ เจ้าฆ่าเขานับเป็นการขจัดภัยยุทธภพแล้ว เหียวผู้ เจ้าเชื่อข้าเถอะนะ
ความหวังดีของท่านข้าซาบซึ้งดี